นางฟ้า
นางสวรรค์ค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พระเพื่อนค่ะ
พระแพงจ้า
เราสองสีพี่น้องนะคะ วันนี้จะพามาที่พระพุทธบาทบัวเงินค่ะ
ต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นที่ที่เพิ่งค้นพบใหม่ล่าสุด
ใช่ค่ะ
แล้วก็โชคดีมากเลยที่แบบว่าพระเพื่อนแบบว่าได้พาพระแพงมา
อือหือ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าลักษณะพื้นดินอ่ะจะต่างจากโซนตะกี้เลยอยู่ๆขับมาเรื่อยแล้วทำไมมันกลายเป็นดินภูเขาก็ไม่รู้
แพงจ๋าที่ไม่เคยถูก รู้ไหม
ค่ะ
ว่าตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย
คืออะไรคะ
พี่อยากจะบอกน้องว่าตรงนี้คือภูเขา ยอดเขา
นี่ไงเนี่ย
อันนี้คือยอดเขานะคะ ข้างล่างคือถ้ำที่เรายืนข้างล่างถ้ำ
อ๋อ อ๋อมีถ้ำอยู่ข้างใต้เรา
ข้างล่างใต้ และตรงนี้คือซากฟอสซิลซึ่งเป็นพันพันปีที่กรมวิทยาศาสตร์ของกองนิวเคลียร์
อ๋อ
ได้มาสำรวจแล้ว แล้วก็ยิงมาแล้วว่านี่คือโขดหินจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ทำขึ้นใหม่ หรือว่าไม่ได้มีใครมาประดิษฐ์
โอ้เอ๊ะ
นี่คือซากฟอสซิลที่เขาบอกว่าภาคอีสานในอดีตกาลนั้นคือท้องทะเลทั้งหมดนะ
เออ
ท้องทะเลทั้งหมดเมื่อแกนโลกเอียงปุ๊บน้ำทะเลก็เบี่ยงเบนแล้วก็ไหลไปอีกที่นึงจนทำให้ภาคอีสานกลายเป็นดินที่แห้งเลย
พระเพื่อน
สาจ้า
พระแพงอยากจะไปกราบแล้วอะ
ไปค่ะ แล้วเราไปดูกันเราได้พบกับพระพุทธบาทบัวเงินรอยพระพุทธบาทในอดีตกาลที่เป็นพันพันปีในปัจจุบันอยู่ที่นี่อุดรธานี มาเด้ออันนี้ค่ะ นี่คือรูปลักษณ์ที่นะคะพระอาจารย์หรือหลวงพ่อเจริญนะคะกะว่าจะสร้างจะคล้ายกับพระธาตุพนมนะคะ
โอ้ ดูข้างในเลยค่ะ โอ้
แล้วด้านในต่อไปจะไม่มีคนที่จะเข้ามาเหมือนกับเราตรงนี้ นี่คือรอยพระบาทเห็นไหมคะ
เรานี่ exclusive
รุ่นแรกๆนี่คือรุ่นแรกเลยนะคะ
อืม เป็นเหมือนรอยเท้าแล้วเป็นส้นเท้าเป็นแบบว่าเท้าเลยอ่ะ
ใช่ฝ่าเท้าแล้วตรงนู้นจะเป็นนิ้วเท้า นิ้วโป้งกลางชี้นางกลางก้อยเดินเข้ามาข้างในได้นะคะ
โอ้ โอ้ เดินเข้าไปได้เหรอครับเพื่อน
แล้วก็กราบแบบสัมผัสจริงๆเนี่ยถ้าเอาทองมาเนี่ยเราจะได้แปะเลยนะ
อ๋อ
อืมคุณน้องขาพระแพงเข้ามาลูก
มีคนมาแตะทองด้วยเจ๊
ก็ต้องมาอันนี้ขอบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้ได้ค้นพบเพราะว่าหลวงพ่อเจริญของเราแห่งวัดโนนสว่างเนี่ยเป็นผู้ที่นิมิตนะฮะท่านได้นิมิตฝันเห็นว่ามีพระพุทธบาทอยู่ที่นี่
เลิศ
อยู่กลางน้ำกลางภูเขา ก็เอ๊ะมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนจนมาเจอที่นี่นะคะและสุดท้ายก็เจอเป็นพระพุทธบาทจริงๆเป็นรอยบาทจริงๆของพระพุทธองค์ของเรานะคะเห็นไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นได้เลยโป้งชี้นางกลางก้อยไม่ได้ร้องภาษาจีนค่ะว่าเป็นนิสานเลยค่ะโป้
อืม
ง
เจ๊แล้วทำไมแมงหวี่ตอมตัวเจ๊เต็มเลยอ่ะ
อ๋อเป็นคนหอม เวลาแมงหวี่ตอมเนี่ยเขาถือว่าดอกไม้
เจ๊ อ๋อ
นะ
แล้ว
อีหลีบ่ค่ะ
ถ้ำอยู่ตรงไหนคะคุณแม่
ถ้ำแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปค่ะ
โอ้ย exclusive ค่ะ
มาค่ะนะคะ
อ้าว
มันรูอยู่ตรง อนาคตจะมีการทำล้อมรอบซึ่งห้ามเข้าสัมผัสแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เรานี่เป็นรุ่นแรกเลย ขึ้นมา
เจ๊ไม่บอกก่อนจะได้เอารองเท้าปีนเขามา ระวัง
ระวัง
เจ๊ระวังเจ๊ระวังเจ๊เถอะเจ๊หยุด
ไม่เป็นไรชีวิตนี้ชีเพื่อชาติ
เจ๊มานี่
มาเบิงนี่เอา เห็นไหม ต้นไม้สูงนี่เราเห็นแค่กลางลำต้นนะ รากฐานอยู่ข้างหลังข้างล่างลึกมาก เห็นไหมเห็นไหมนี่คือกลางลำต้นนะยอดอยู่นี่เห็นไหม
อืม
ยอดอยู่นี่ไม่ใช่ต้นเตี้ยนะต้นสูงเป็นพันพันปี
เลิศปะ
อ่าฮะนะ
พอแล้ว
นะคะ
พระเพื่อนคะพระแพงแบบว่า
จ๋าจ้า
ดีใจมากเลยที่เพื่อนๆอ่ะพาพระแพงมาแบบเสาะแสวงหาที่เก๋ๆทำบุญแล้วก็แบบว่าเป็นต้นรากรากเหง้าของพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
เห็นไหมพอเราเป็นศาสนิกชน
ค่ะ ใช่แล้ว
ฉะนั้นแล้ว
สมกับรายการของเราเลยนะคะ
ค่ะ
พระเพื่อนพระแพงรู้ทุกอย่างที่
ที่โลกไม่รู้
ใช่ค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ